โอ้ไฟออกท่อเลยเปล่า After burner โอ้อย่างแรงอ่ะ
เสียงโคตรดังอ่ะดังสุดเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงลำนี้มันเร็ว ดูไง มาแล้วมาแล้ว ตรงหน้าเลยด้า ใกล้ๆเลยด้าเลี้ยวตรงหน้าเลยด้า เปิด afterburner ตลอดเลยอะ มาแล้วมาแล้ว โอ้อย่างเร็ว เห็นป่ะลูก sonic boom
เห็นเราอยู่รอบๆเครื่องบินอ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะ แค่นี้ ใช่
โหโคตรเฟี้ยว
โคตรโหดอ่ะ โหดมาก
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
Low pass มาจาก low pass เพราะว่ามือถือเราดับหมดแล้วแดดมาครับตอนนี้ เริ่มมีแดดแต่ฟ้าไม่ฟ้าเฉยๆนี่
อย่าง
F35 demo อันนี้ย้ำอีกทีนะครับผู้หญิงบินนะครับ Low pass มาแล้ว นี่ครับ แสดงการโชว์ low pass ได้เห็นเปล่า เนี่ยบินช้าๆบินยากดูนะบินยากกว่าบินเร็วนะโอกาส
ทำไมอ่ะ
ตกมันเยอะไง stall ก็เรียก คือบินได้เพราะ
อ๋อเหมือนจักรยานป่ะที่ปั่นช้ามันจะทรงตัวไม่ได้
ลมผ่านปีก มาแล้ว ใช่ พอลมมันผ่านปีกน้อยมันจะตกมันเสียแรงยก
สั่นเลยอ่ะ
พื้นสั่นเลยอะ วะไอ้ด้าบอกพื้นสั่นเลยไหมเสียงโหดมาก F35
สั่นแล้วเสียงดัง
พื้นสั่นเลยอะ นี่ มาบินโชว์นะครับไม่ขายไม่ขาย ขายเธออยากได้ เห็นป่ะเวลาเลี้ยวได้ป่ะแล้วอากาศตอนนี้เหมือนมันชื้นอ่ะเห็นป่ะมันก็จะเป็นละอองน้ำมาเยอะ คล้ายโซนิกบูมอ่ะ
แล้วถ้าฝนตกแล้วเขาบินมันจะเกิดอะไรมันจะมองยากปะ
ก็อาจจะเป็น มาอีกแล้วโอ้ เป็น stealth ด้วยได้รู้ป่ะ F35 อันนี้เตี้ยหน่อยลูก เดี๋ยวข้างหน้าเห็นแล้วลูกมาแล้ว โอ้โลพาช้าๆนี่มองไม่เห็น เลี้ยวไปเลย
เห็นนก
เห็นนกนี่หงายท้อง low pass invert low pass low นี่ low pass น่าลงตรงนี้ไม่ลง เดี๋ยวเรียกยิงพา
เอ้ยอันนี้เขา take off ปะ
ราชูตป่ะน่าต้อง landing แล้วมั้ง
ไม่อันนี้มัน
ลงแล้วเอาเขาไปยิง parachute ด้วย จบแล้ว F35 จบแล้วเย้ ครับนี่ครับ F35 จอดคนในมุงเต็มเลยอะได้ไปถ่ายรูปนักบินไหมลูก <laughs> คงเข้าถึงหรอกนะ F35
นักบินเขาออกมายืนเหรอ
นี่ยังอยู่ในเครื่องอยู่เลยลูก
อ๋ออยากเห็น
ก็ยังไม่ลงง่ายๆอ่ะไม่ดับเครื่องเลย
คนดังเลยอะ <coughs> เขาถอดหน้ากากแล้ว
อะไรถอดแล้วเหรอ เดี๋ยวเขาต้องลงแล้วล่ะใกล้แล้วก็คูลดาวอยู่ เอ๊ะไงคนไทยต้อนรับดี
มีอันนี้ด้วยอ่ะ
บินเก่งอ่ะ
ทหารสองคนอ่ะ
เอาต้องมีทหารคอยรับแล้วก็คอยดูแลเครื่อง
อย่างเฟี้ยวอ่ะ
อย่างเฟี้ยว ไงเท่เลย เท่เลยนะ เป็นนักบินหญิงไหมลูก
มีกล้องคนอื่นบางนิดหน่อยแต่ก็เห็นอยู่
เดี๋ยวขึ้นสูงอีก
เขาโบกมือด้วย
เออ หมดยัง
เขา กำลัง หยิบอะไรสักอย่าง
เขาแจกเหรอ
ไม่หยิบใส่ คนข้างๆเขาอะโอ๊ยเมื่อย
อ๋อ
เสร็จแล้วแหละเขาเดินเล่นละเอาเขาเดินไปชนมือ
โอเค